สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาไปเที่ยวสถานที่เที่ยวใกล้บ้านนะครับเนาะ หม้องนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำหนองนอนะครับบ้านภูถ้ำพระอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ
จับน้องด้วยนะลูก
บ่คิดบ่ฝันครับว่าบ้านเจ้าของสิมีบรรยากาศงามปานนี้นะครับเนาะ
ลึกไหมตรงนี้
ได้เห็นในโลกโซเชียลกำลังเป็นที่นิยมกัน เด็กน้อยก็ได้เห็นเพิ่นก็อยากบอกว่าพ่อหนูอยากไปเที่ยว มื้อนี้ผมก็เลยพาลูกหลังจากเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเสร็จแล้วนะครับเนาะ ก็พาเด็กน้อยออกไปนะครับ หากผู้ใดนะครับ กำลังต้องการหาที่พักผ่อนนะครับคลายร้อนช่วงนี้นะครับ ผมก็อยากให้ มาอยู่ครับ บ้านภูถ้ำพระอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอบ่ถึง สิบห้า กิโลนะครับพี่น้องครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ ใครที่คิดว่าอยากพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำนะครับ ก็เป็นจุดแวะที่น่า เยี่ยมชมอย่างยิ่งนะครับ นอกจากจะมีน้ำตกไหลตามธารหินมาแบบนี้แล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็งามคักเด้พี่น้อง เพราะว่าตรงนี้เพิ่นจะเป็นเนินเขานะครับ พี่น้องครับ หรืออีกอย่างหนึ่งบ้านเฮาก็เอิ้นภูเขานะครับ เพราะว่าหม้องนี้ก็สิ รับน้ำจากภูเขาบริเวณนี้นะครับ มากักเก็บไว้นะครับพอเพิ่นเต็มปริมาณความจุของอ่างเก็บน้ำแล้ว ก็ต้องมีการระบายน้ำออกนะครับทำให้เกิดสายน้ำที่ไหลผ่านโขดหินปูนเนินเขา กลายเป็นสไลเดอร์ธรรมชาตินะครับ ดึงดูดทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยครับ เข้ามาเล่นน้ำคลายร้อนกัน นั่งให้สายน้ำพัดพาครับ คุยกันหัวเราะสนุกสนานครับ เสียงหัวเราะประสานกับเสียงน้ำไหล สร้างบรรยากาศเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสุขที่เรียบง่ายครับ พอมีคนมาเที่ยวหลายๆพ่อค้าแม่ขายบ้านเฮาก็ได้โอกาส เอาของกินมาขาย สร้างรายได้หมุนเวียนเข้ามาในชุมชนเศรษฐกิจก็คึกคักขึ้น ยิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์พี่น้องเอ้ย สุดลูกหูลูกตา สำหรับคนที่บ่เคยมานะครับ เป็นห่วงเรื่องหม้องจอดรถจอดลานะครับบ่ต้องห่วงนะครับพี่น้องครับหม้องนี้มีหม้องจอดรถหลายเป็นร้อยๆคันครับ สามารถจอดได้นะครับ เนื่องจากว่าลานหินปูนของภูเขานะครับ รถสามารถเข้ามาจอดได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่อพปรคอยอำนวยความสะดวกนะครับเนาะบ่ต้องห่วงนะครับเนาะการรักษาความปลอดภัยก็ถือว่า ได้มาตรฐานของเพิ่นอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะครับอยู่นี่จะบ่มีเช่าเรื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นน้ำนะครับเนาะ ผู้ปกครองก็ต้องเตรียมมานำเด้อครับ บ่ว่าจะเป็นห่วงยาง หรือว่าอุปกรณ์ safety สำหรับเด็กน้อยนะครับ เพราะว่าหม้องนี้ยังบ่เป็นสถานที่เที่ยวที่ทางหน่วยงานของภาครัฐเพิ่นเตรียมไว้ให้เนาะครับเนาะ ผู้ปกครองก็ต้องเตรียมมาเอง ในด้านของความปลอดภัยของการเล่นน้ำนะครับ ก็อยากให้ผู้ปกครองดูแลเด็กน้อยอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าบางจุด บางจุดก็ยังมีตะไคร่น้ำอยู่นะครับเนาะ อาจจะทำให้บุตรหลานของเรานี่ ถ้าเดินบ่ระมัดระวังอาจจะให้ลื่นได้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อันตรายอยู่ครับ ช่วงนี้น้ำกำลังหลายครับพี่น้อง ถ้าบ่มาช่วงนี้หน้าแล้งก็สิ บ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเนาะ การท่องเที่ยวของบ้านเราจะได้คึกคักคึกคื้นนำเขาแหน่ จังหวัดยโสธรก็เป็นจังหวัดน้อยๆครับพี่น้อง ก็อยากให้คนบ้านเรามาเที่ยวเนาะครับเนาะ บ่ได้มีแบบนี้ซุปีเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าบางปีบ่มีน้ำก็สิบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้